มาเล่นเกมลุ้นตายอีกเช่นเคย เอาสวัสดีพ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มจะไปใส่ พ่อหนุ่มยังคอยเป็นผู้หญิงเอาเอามาจิกเหลี่ยมเส้นอีเหลี่ยมเส้นไม่ใช่อีเหลี่ยมเส้นโอ้ เดี๋ยวนี้เราพูดแบบพูดแปลกๆมากเลย โอ๊ย อยากขึ้นไปบนเตียงอ่ะดูดิขึ้นไปบนเตียงโอ๊ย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 
ที่เราจะ
โอ๊ยมันสูงมากเลยขึ้นได้แล้ว เออ อยากขึ้นนะโอ๊ยโอ๊ยเกือบถึงแล้ว เราต้องแบบว่าเราต้องแบบว่ากระโดดขึ้นไปกระโดดอย่างนี้สินะ พี่ครับผมช่วยผมเหยียบ เจ้าตัวนี้หน่อยได้ไหมครับมันไม่ตายเลยผมเกลียดมัน ได้ค่ะ พี่ก็เหยียบหน้ามันไปแล้วมันยังไม่ตายอีกเหรอ นั่นสิแล้วครับพี่ เนี่ยผมมาอยู่ชั้นสูงแล้วนะครับ เอาเธอขึ้นไปยังไง ก็มันจะมีบันไดครับพี่พี่มองไม่เห็นหรอ บันไดไหน บันไดไหนอะ บันไดตัวผมไงครับ พี่เหยียบหัวผมมาเลย พี่เหยียบไม่เป็นอะ เหยียบหัวไม่เป็นยังไงโอ้ยพี่ครับอยากขึ้นมาไหมครับ พี่ขึ้นไปไม่ได้อะมันสูงมากเลย พี่ต้องทำดีๆสิครับ เหยียบลงไปอีกสิครับพี่โอ้ยพี่พี่ไม่ถึงอะ เอ้ยเอ้ยอยากอยากขึ้นไปอะใครก็ได้พี่พี่พี่เหยียบหัวหน่อย ขอบใจเอา ค่ะ คุยเลยค่ะ แป๊บหนึ่ง คันจมูก หายใจไม่ออก ทุกคนคะเราต้องขึ้นไปตรงเนี้ย ทำยังไงดีนะ เริ่มเกมแล้วนะคะทุกคน ให้ตาย ฉันยังไม่ตายเพราะฉันเข้มแข็ง ฉันตายแล้ว ฉันยังไม่ตายหรอก สวัสดีน้องตัวเล็กสวัสดีค่ะพี่ อยู่ดีๆคือดูดึงดูดมาจากไหนก็ไม่รู้ อ๋อพี่เห็นล่ะ อ้าวหนูตายแล้วค่ะพี่ อ้าว ตายต่อหน้าต่อตาพี่อีก โอ๊ยไม่น่ากระโดด มือไปโดนกระโดด เอา คนนั้นก็ตายพร้อมเราเลย ทุกคนก็เริ่มเกมแล้ว เรายังอยู่ตรงนี้เราไม่กล้าเดินไป เอ้าเฮียตาย อยู่ดีตายเลยอะ ทุกคนถามว่ายากไหมเกมนี้ แอบยากนะ เมื่อกี้เราเผลอกดกระโดดแล้วก็ตายเลยอะ แต่ทำไมผู้ชายคนนั้นเขาหมุนเขาหมุนติ้ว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 แบบนี้ ทำไมเขาไม่ตาย หมุนอะไรเธอ บอกป้ายได้ไหม ไม่ได้ด้วย ทุกคนก็คือว่า นี่นะ เราหันไปมองเพื่อน ดูนะ เพื่อนเธอทำอะไรอ่ะ อืม นี่นายเหยียบหัวเลย
เล่นอย่าเล่นเดี๋ยวไปเก็บไปใช้ทีหลัง
เราใกล้เริ่มเกมแล้ว เราก็ไปยืน standby ก่อนนะคะ standby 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 ทำไม น้องคนนี้เขาแต่งแต่งตัวเข้าไม่เข้าพวกเลย
เอา ไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บ อืมจะลื้อทำไมเนี่ย
อุ้ยเพื่อนตายกันแล้ว เราไม่เคยชนะเลยเกมเนี้ยทุกคนชนะยากมากเลย ออกไปก่อน อุ๊ยลาก่อยเพื่อนสองสามคน หันไปแล้ว ลาก่อยเพื่อน หันไปมองเพื่อน แล้วก็หันมา คนนั้นรอดว่ะทุกคน อุ้ย ใครตาย นี่คนข้างหลังตาย
หยุดหยุด
เราต้องเดินแบบ หวัดดี หน้าตุ๊กตาเห็นชัดเจนแล้วทุกคน
หยุดหยุดหยุด
โอ๊ย มันไม่มีสมาธิ ให้ตาย พูดมั่ง โหสองคนนี้อย่างกับฝาแฝด ใช่ค่ะพี่ หนูกับพี่คนนี้เราเป็นฝาแฝดแต่หนูเตี้ยกว่า แต่พี่เขาสูงกว่า นี่เราผมพี่ก็คล้ายๆเรานะคะแต่แค่แตกต่างหมวกกับสีผม ทำไมเหรอ มาเป็นฝาแฝดสามก็ได้นะคะไม่ได้ผมไม่เหมือนกัน เอ๊ะพี่คะหนูอยากมีแฝดค่ะไปแล้ว รู้สึกเราไม่มีแฝดอ๋อมีมีมี พี่คะมาเป็นแฝดกับหนูไหมคะ เออไม่ จะดีหรอ เหมือนว่านะคะก็ต้องรอตาต่อไป สวัสดีค่ะพี่หนูขอเล่นกับพี่ได้ไหมคะได้จ้ะชื่ออะไรอ่ะ หนูชื่อ มินินค่ะสวัสดีจ้ะน้องมินินนี่เธอ ทักเข้าไปในเกมแล้วก็ฉันจะฆ่าเธอให้ตาย โอ้โหในที่สุดเราก็ขึ้นมาชั้นสามได้แล้ว